สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยทุกๆท่านค่ะ วันนี้แม่นมอาร์ตกับ ซอยอาม แม่นมอาร์ตกับซอยอาม วันนี้เราไปช็อปอีกแล้วนะคะ
ไม่ใช่
โดยการ ได้รับความเมตตาแล้วก็ความรักความเอาใจใส่จากบอสกับซอค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นเราไปซื้อของ
มันไม่พอ
จำนวน 100 ชุดให้กับน้องๆแดนเซอร์ที่เข้ามาบ้านพักในวันนั้น มันไม่พอนะคะ มันขาดอีกประมาณ เกือบ 30 ชุดเนาะ วันนี้บอสกับซอก็เลยว่าจดชื่อไว้คนไหนที่ยังไม่ได้ก็ให้ ไปซื้อมาเพิ่ม
ก็ไปซื้อมาเพิ่ม มันไปซื้อ
เห็นบอพี่น้องเห็นไหมเห็นความ ละเอียดอ่อนเห็นความเมตตาแล้วก็เห็นความรักที่บอสกับซอมีให้กับสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยไหมคะ เห็นไหม คือของไม่ครบ ทุก น้องๆยังไม่ได้อีกหลายคนก็ให้ไปซื้อมาเพิ่ม ทุกคนก็จะต้องได้สวัสดิการจาก ของทางวงเนาะค่ะ ก็จะเป็น เขามามือแรกก็สิได้กันได้อันเสือตัวหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็สิเป็นอันนี้ยังนี่ อันนี้ อันแชมพ
ยาสระผมแชมพู
ู อันนี้ครีมอาบน้ำแล้วก็มียาสีฟันของใส่เบื้องต้น
น้ำ
เพื่อที่เราจะได้ save ค่าใช้จ่ายน้องๆด้วยนะคะ
เดือนกว่าๆบริซีใส่
ตอนนี้ ก็ที่ได้เดือนกว่าพุ่นละบางคนประหยัดก็สิอาจ2 เดือนเนาะอาบน้ำมื้อละเที่ย จังไม่ตรงเนาะก็สิประหยัดอยู่ดอกยาสระผม
ผมสั่น คือบอกหาไม่ตกแล้วอยู่ใส่
ไม่ตรงแล้วอยู่ใส่
คือบ่ได้ยินเสียงไม่ตกอยู่ใส่ โอ้อยู่นี่
โอ้ยไม่ตรงอยู่นี่
โอ้ยเขาใส่ทายรูปให้เขาถ่ายทายกล้องให้
ค่ะบัดนี้แม่นุ่มกะสิเอามาเฮ็ดอยู่หอเนาะมื้อนี้เพราะว่าช่วงบ่ายก็สิเป็นช่วงซ้อมของน้องๆนะคะก็สิมาใส่ทีมพระเอกนางเอกผู้ใดว่างอยู่หอนี่ก็สิเอิ้นกันมาซอยกันค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ววันนี้เราก็จะแพ็คไปแจก น้องๆคนที่ยังไม่ได้ก็จะได้ใช้นะคะ เป็นกำลังใจให้บอยกับซอนะคะ หาเงินมาเลยล่ะ อยากซื้ออย่างบอกแม่นุ่มเลยแม่นุ่มไปตลาดให้ก็ได้
แมน ไปซื้อมาแจกน้องๆอีกแล้วเพิ่นก็มื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นมันๆเพิ่นก็สิเลี้ยงเพิ่นว่าอยู่
แม่นุ่มมันแม่นุ่มก็จะไปซื้อของเพราะแม่นุ่มมักยางแต่รออยู่แล้ว
สิแจก
ก็แม่นุ่มอ่านในถือกันดีค่ะ
มาไปซื้อนั่นซื้อนี่
นี่นะคะ
ก็มีค่าใส่กันแล้วกัน
ขวดบักไงเด้พี่น้องขวดละจักลิตรนี่อาม
500
500อันมา
500ลิตร
500 ลิตร แต่ว่าแชมพูนี่ 350
มิลลิลิตร 500 มิลลิลิตร500 ml อาบลงไป พี่น้อง
หอมหอม
อาบน้ำมันหอมเดี๋ยวจะมาสอบน้ำมู
เด็กหน่อยมูกับสีหอม
เดี๋ยวมือแรกสิพาไปตรงไปพิสูจน์ว่าหอมอีหลีบอ
แม่โต้งได้พิสูจน์ยังคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาให้แจกเด็กๆวันที่ 1อ่ะ แม่โต้งได้พิสูจน์ยัง
ยังไม่ได้พิสูจน์เลย
ได้ดมหรือยังจะดมน้อง
ยังไม่ได้ดมใช่ไหมคะ
จะไปพิสูจน์วันนี้แหละ
ดู
<laughs> แม่นุ่มกับเอื้อม
คุณโต้งจะไปดูซ้อมนะฮะวันนี้
จะไปดูซ้อม
แม่โต้ง
น้องๆคนไหนอ่อนน้องไหนคนไหนอ่อนๆที่ยังไม่ทันเพื่อนก็จะเอามาติวเข้ม
พอดีไปไหว้พระมา <laughs>
เอามาติวเข้มเป็นส่วนตัว เพราะว่า แม่โต้งก็เป็นครูสอนเต้นมาก่อน หัดมาฉีกแข้งฉีกขา
จะได้บอก อื ม
ถ้าวอร์มเบื้องต้นบ่
ถ้าวอร์มเบื้องต้น สิไป อันเขามู่แล้วก็ เต้นบ่ได้สิไปยำคือจั่งเขายำกีซ้อนนี่สิ นับสี่นับแปดบ่ถูก
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยค่ะใครเบิ่งคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องอาร์เลยด้วยค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ